สภาวะน้ำท่วมนะครับทางทางกระทรวงทุกกระทรวงทุกหน่วยงานเนี่ยเขามีแผนเผชิญเหตุอยู่แต่ตอนนี้สิ่งที่เรา ต้อง ทำให้เกิดความมั่นใจก็คือก็คือว่าจะต้องให้การดูแล ผู้ประสบภัยที่ยังอยู่ในบ้านซึ่งตรงนี้ก็ต้องเร่งให้ทางนายอำเภอทั้งหลายเนี่ยไปบอกว่า ต้องต้องออกมา อยู่ที่ศูนย์ประสบภัยนะครับแล้วก็เร่งจัดเรื่องของ ข้าวปลาอาหารของใช้ นะครับถุงยางชีพต่างๆตอนนี้ก็ระดมเข้าไปในพื้นที่ครับ
คิดว่าอีกกี่วันสถานการณ์น้ำจะคลี่คลายได้คะ
ล่าสุดที่ได้ตรวจสอบมาก็คือถ้าถ้า ไม่มีฝนเติมเข้ามาตอนนี้ฝนยังตกอยู่ นะครับก็ใช้เวลา ระบายน้ำออกก็ประมาณสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์สัปดาห์กว่า
ท่านนายกคะแต่ปัญหาคือเรือที่สามารถที่จะเข้าไปรับคนออกมาเนี่ยตอนนี้มันไม่เพียงพอ
ท่านนายกครับ
มันมันเรืออย่างเดียว ไม่ได้มันต้องเป็นเรือ คือน้ำมันมีมันมีความเชี่ยวด้วยนะครับ มันไม่ใช่ว่า ไอเรือเรือใหญ่เรือเครื่องบางทีมันเข้าไปในซอกตรงนั้นไม่ได้เราต้องต้องต้องพยายามที่จะใช้อ่า เขาเรียกอะไรใช้ รถ รถที่ยกสูงอ่ะพยายามให้ให้เข้าไปให้มากที่สุด
ท่านนายกคะคือสองวันที่ผ่านมา
นายกแต่รถรถ
แต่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 ส่วนที่มันเป็นเป็น
มันมีความ
ที่ที่ประสบภัยหนักๆที่น้ำท่วม มากๆจนเขาตัดไฟตัดอะไรเนี่ยประชาชนส่วนใหญ่ก็ออกมาอยู่ที่ศูนย์ศูนย์พักพิงแล้วก็หลายคนก็ไปไปอยู่ตามบ้านตามบ้านญาติบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ท่านนายกแล้วรถสูงนี่มันจะใช้ได้ผลจริงๆนะเพราะว่าตอนนี้ภาพล่าสุดคือมันครึ่งคันรถทหารไปแล้วท่านนายก
ในเมื่อสอง
รถทหารก็มีที่ที่ยกยกระดับขึ้นมานะครับก็เราเขาก็ต้องไปในที่ที่เขาสามารถปฏิบัติการได้นะครับ
คือท่านนายกคะสองวันที่ผ่านมาเหมือนมันเกิดความกระหนเกิดขึ้นคือประชาชนก็เดือดร้อนไม่รู้ว่าเขาจะไปแจ้งใครจะติดต่อใครแจ้งหน่วยงานราชการหน่วยงานราชการก็บอกว่าเรือเข้าไปไม่ถึงน้ำมันเชี่ยวจนถึงขณะนี้พอท่านนายกวันนี้ตั้ง
มัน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 
ตั้งแล้วมันจะพอจะคลี่คลายแล้วไหมคะ
มัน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 วันเนี้ยวันเนี้ยอ๋อสถานสถานการณ์จริงๆเมื่อวานน่ะ เอางี้มันคำว่าคลี่คลายเรื่องน้ำท่วมยังไม่คลี่คลายแต่ในเรื่องของ
หมายว่าที่ เมื่อ ได้เรื่องของ
ของข้าวปลาอาหารยูกยา นะครับการจัดศูนย์พักพิงทั้งหลายตอนนี้เข้ารูปเข้า เขาเรียกไม่ใช่คลี่คลายตอนนี้
เข้ารูปเข้ารอย
เข้ารูปเข้ารอยเพิ่มมากขึ้นกว่าวันวันแรกวันนี้คือวันที่สามแต่ว่าตอนวันนี้ไอ้เรื่องที่มันเป็นปัญหาตอนนี้คือปริมาณน้ำที่ ที่ที่ไหลเข้ามาเพราะฉะนั้นตรงนี้ เราก็ ต้องไปเร่งติดตามว่า ได้ข่าวยังมีคนที่ติดอยู่ในบ้านแบบชั้นสองอะไรพวกนี้อยู่ตอนนี้ผมก็สั่งให้ทางจังหวัดระดมคนเข้าไปหาวิธีช่วยเหลือพวกเขาเหล่านั้นออกมานะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตรวจสอบกับทางท่านท่านรองธรรมนัสอีกทีเพราะท่านท่านอยู่ในพื้นที่แล้ว
ไปว่า
ท่านก็ระดมฮอ ถึงขั้น เตรียม เรียกว่าอุ้มหมอจากบ้านเลยโดยทางฮอเนี่ยซึ่งแต่ว่ามันก็สภาพอากาศแบบนี้ถ้ามีฝนอยู่ด้วยอะไรด้วยมันก็ก็ก็ไม่น่าจะสะดวกนะครับแต่ว่าเราก็เตรียมความพร้อมไว้ ไว้ ทุกทุกทุกทรัพยากรที่มีอยู่ตอนนี้
จะมีการสั่ง
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว ผมขออนุญาตไปประชุมกรรมการภัยพิบัติแห่งชาติก่อนนะตอนนี้
นายก
เรื่องการ
นายก
ข้าว